อ่ะตอนนี้ชายใหญ่มากินนมแม่ต่อ กินนมแม่ต่อนะครับ มาดูช้างน้อยฝึกสวัสดีนะครับ อ่ะอิ่มแล้วเริ่มไม่ค่อยไม่ค่อยทำตามคำสั่งแล้ว หลังจากกินนมขวดเสร็จแล้วก็กินนม แม่ต่อนะครับ เสริมเสริมกันไปนะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับ ช้างน้อยเนาะ เพื่อความแข็งแรงของช้างน้อยนะครับ นี่คือครอบครัวแม่ช้างลูกช้าง ทั้งสามคอก เอาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับทุกคน
ทำอะไรพี่ดูช้างเหรอ ด้านนี้ ฮะ ตายเลย นี่ เขาไม่พูดไทย เขาไม่พูดไทยเขาดูช้างเออบอกเขาเออเอาไป
กำลังกินนมนะฮะ
เอาดิแต่เขาไม่พูดไทยเราก็ต้องไม่พูดไทยตอบเลยใช้มืออย่างเดียว
อันนี้เราอยู่คอกแก้วฟ้าแล้วนะครับตอนนี้ เราอยู่คอกแก้วฟ้าแล้วน้องแก้วฟ้าก็อยู่ข้างๆแม่นะครับ รออาหารรอผลไม้จากแม่ๆมาป้อนนะครับ แม่ก็ร้องแอ๊กแอ๊กแอ๊กอยู่ฮะ ตอนนี้เขาไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้นะฮะ แต่ถ้าเขารู้เขาจะเดินมาหาเรา นี่คือน้องแก้วฟ้านะครับ แก้วฟ้ารู้ยังเราอยู่ตรงนี้ เดินมาเร็ว เดินมา ยังไม่หันมานะครับ ยังไม่หันหน้ามานะ ตอนนี้ยังไม่หันหน้ามา นิ่งสนิทฮะ แก้วฟ้าเดี๋ยวรถถังต้องไปส่องหน่อยนึงนะฮะ ส่องแก้วฟ้าก่อน เอาละครับมุมนี้ก็เริ่มหยอกกันแล้ว หลังจาก กินนมอิ่ม
หนีหนีเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วดึงมา ดึงมาเร็ว
อ๋อตอนนี้ชายใหญ่ก็ช่วยน้อง ตัดเชือก
ไม่นอน
ช่วยกันโอ้ชายใหญ่ช่วยน้องตัดเชือกนะฮะ ดึงเชือก เพราะว่าของชายใหญ่ไม่มีแล้ว ช่วยน้องดึงเชือกอยู่ฮะตอนนี้ อือหือแรงเยอะมากเลย ช่วยน้องดึงเชือกนะครับ นี่คือความตั้งใจของชายใหญ่ โอ้ดึงดึง ดึง ดึงเชือกให้น้อง ดึงเชือกให้น้องนะฮะ สุดยอดเลย ช่วยกันคนละไม้คนละมือดึงเชือกให้น้อง ยังไม่ปล่อยเชือกโอ้โหดึงดึงโอ้ดึงสุดตัวตัวโกงนะฮะโอ้โหโอ้โห โอ้โห ของตัวเองขาดแล้วนะฮะตอนนี้กำลังช่วยน้องดึง ให้ขาด อืมพลังเยอะมาก